โตเหมือนกันนะอ้น
โตโตโตครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ โอ้โห
ทำให้ไป ต่อต่อนี่ต่อ
เล่นไปเลยพี่
อืม อือหือต่อดีวะ กำลังจะเปลี่ยนลำน้ำเลยเนี่ย โตโต อุ้ย สามสี่โลได้อ้น
นะ
อืม เผื่อมีถึงห้า
โอ้ใหญ่วุ้ย
บึ้มเลยโอ้ยบึ้มเลย
ก็ไม่โตถ้าสามโล โอ้ยสี่โล
สี่โลได้
สี่โลได้
ช้อนเลยดีกว่า เดี๋ยวแม่งตายที่ไม่ใช่หรอ
ไม่ตายหรอก
ฝ่ายจะถ่ายรูปฝ่ายอะไรอีกนะ เลยปล่อยมัน เย้เอาปิดแล้วเหรอ
ยัง
เย้
โอเค
อ้น